สงกรานต์ทัวร์ลงหนัก ชาวเน็ตลั่นสงสารแมทภีรนีย์ที่ยอมทิ้งอนาคต ทัวร์ลงหนักสงกรานต์เตชะณรงค์หลังลือสนั่นจ่อเปิดตัวสาวคนใหม่ ชาวเน็ตลั่นสงสารแมทภีรนีย์ที่ยอมทิ้งอนาคต สงกรานต์ทัวร์ลงหนัก ชาวเน็ตลั่นสงสารแมทภีรนีย์ที่ยอมทิ้งอนาคตกำลังถูกจับตาอย่างหนักสำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์ที่กำลังโดนเพ่งเล็งว่าจะเปิดตัวสาวใหม่ และสาวคนนั้นก็คือมายด์ ณภัสสิ นักแสดงสาวทั้งที่มีคนเห็นภาพไปด้วยกันหลายที่ ทั้งไปร่วมงานแต่งเดียวกัน ทั้งที่แฟนสาวไม่ได้ไป และโดยเฉพาะที่ถูกจับตามากๆกับภาพร่วมเฟรม ไปตีกอล์ฟที่งานหนึ่ง แถมแมทภีรนีย์ก็เคลื่อนไหวเหมือนคนอกหักตอกย้ำไปอีก กลายเป็นประเด็นพูดถึงมากมาย ขณะที่สงกรานต์เองช่วงนี้ดูจะให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องกอล์ฟเอามากๆอย่างเมื่อไม่นานมานี้สงกรานต์ได้โพสต์ถึงคลับกอล์ฟดัง โดยเป็นภาพของตัวเอง พร้อมข้อความช่วยโปรโมทด้วยนั้น งานนี้เจอดราม่ากลาง ไอ จี ซะชุดใหญ่ ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าค่อนข้างแรง ถึงสงกรานต์พร้อมทั้งเห็นใจแมทว่า ตอนนี้ขาแข็งแรงตีกอล์ฟได้แล้ว แต่ก่อนหัวเข่าไม่ดีเป็นคนป่วย ภรรยาเก่าไม่ดูแลก็เลยหานางพยาบาลใจดีมาดูแลชั่วคราว แต่นางพยาบาลดันตกหลุมรักจริงจัง ยอมแลกอนาคตตัวเองขอให้มีความสุขไปนานๆนะคะ โลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืน แต่ความรักที่บริสุทธิ์ควรจะเก็บไว้ และตอบแทนด้วยความรักกว่า สงสารน้องพยาบาลที่มาดูแลคนพิการจนกลับเป็นเจ้าชายอีกครั้ง จากนั้นได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วย เช่นตอนเจาะคอแมทก็ดูแล พอหายดีก็บ้างบอกว่านางยอมแลกอนาคตเสียงานเสียชื่อเสียง ไม่น่ามาจบแบบนี้นะ เห็นใจอยู่ บ้างก็ว่าความดีเอาชนะใจไม่ได้เลย เวลาเจ็บป่วยตอนนั้นผอมโซนางก็อยู่ดูแล พอแข็งแรงขึ้นมา เฮ้อ สงสารนาง บ้างก็บอกว่าถ้าเขาคิดจริงจังแบบอยากแต่งบวกอยากจด บวกอยากมีลูกเพิ่ม คบกันมาก็สักพักละ ครอบครัวก็เห็นดีเห็นงาม แล้วใครล่ะที่ไม่พร้อม ก็คิดกันเอาเองละกัน ขณะที่มีคนมาตอบโต้คนที่เข้ามาดราม่าด้วยอาทิ ชีวิตใครชีวิตมัน แล้วจะมาดราม่าชีวิตคนอื่นเพื่อ พื้นฐานการละเมิดสิทธิคนอื่นยังไม่มีจะมาพิมพ์ดราม่าที่นั่น ไทยแลนด์แดนสยาม บ้างก็บอกว่าถ้าคนอื่นเขายังอินอินกันอยู่ ก็ต้องออกมาแก้ข่าวปกป้อง และเหมือนคดีในผับจับมือไง เขาไม่ทำอะไรเพื่อปกป้องความสัมพันธ์ คงอยากให้ภาพมันออกมาเล่าเรื่องมั้งดูทรง อยากใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ไง เป็นต้น อย่างไรก็ตามเพราะว่ามีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์ รวมถึงแมทธิวดีมที่เข้ามากดไลค์โพสต์ดังกล่าวด้วย หลังมีภาพร่วมเฟรมกับสงกรานต์และมาย ทั้งนี้ด้านแมทจะออกอีเวนต์ คาดว่าน่าจะแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้